กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel นะฮะ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมใหม่กันนะครับ เป็นอีเวนต์นะอีเวนต์ตาม ฤดูกาลนะมันใกล้ฮาโลวีนแล้วเนาะ มันจะเป็นอีเวนต์ของ Dark Moon Fair ครับ กลับมาอีกครั้งครับกับ Dark Moon Fair อีเวนต์ที่จะอยู่ประมาณ 19 วันนะครับ จริงๆมันก็ 19 วันกับ 23.59 นาทีประมาณนั้น ตอนนี้กิจกรรมเหลืออยู่ที่ 18 วันกับอีก 4 ชั่วโมงนะครับ เอาละกิจกรรมนะฮะจะมีให้เราเล่นอยู่นะฮะ2 quest นะคือจะมี quest หลักนะครับ quest หลักก็คือตัวนี้นะครับ จะให้ ค่า มันเรียกอะไรไม่รู้อะ เราจะได้มา 400 คะแนนนะเราจะได้คะแนนมา 400 คะแนน ถ้าเกิดเราเล่น quest หลักนี้เสร็จครับ แล้ว quest รองก็จะได้ไปที่ 100 คะแนนนะฮะในการที่เราจะ เล่นให้มันครบเนี่ย เราต้องเล่นแบบ อันนี้ดูอันนี้ก่อนนะ ตัวนี้ เรียก minion นะครับ5ไอ้150ตัว ในHearthStone แพทเช่น นับ อะไรเนี่ยแพทเชนนับเป็น2ตัว โอเค อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ภารกิจมันจะ อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ ภารกิจตัวใหญ่นะ หลังจากที่เราเล่นผ่านไป1อันแล้วเราก็จะมีอันที่2ขึ้นมานี่ครับ ชื่อภารกิจคือของว่างซอมบี้ใช้ 75 ศพ หรือใช้มานาก็ได้ครับ ให้ถึงจำนวนที่กำหนดนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น นี่ครับทำลาย เรียกหรือทำลาย minion นะครับ imp 25 ใบนะครับ ตัวนี้มันจะเหมือนบังคับให้เราเล่น Warlock นะครับ เพราะ Warlock เนี่ยมันเรียก imp ออกมาได้จำเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ นอกจาก class Warlock แล้วคลาสอื่นก็อาจจะเล่นได้ยากหน่อยนะฮะ จะอยู่ที่ 1,200 แต้มนะครับสำหรับตัวใหญ่นะฮะ ตัวเล็กมันจะเปลี่ยนไปทุกๆครั้งครับ อันนี้ผมต้องเล่นวิญญาณธาตุหรือสัตว์อะไรก็ได้นะครับ ให้ครบ 10 นะฮะ มันก็จะปลดล็อกมาให้นะฮะ100 แต้มนะครับ สำหรับของรางวัลแรกนะครับ จะอยู่ที่ 400 แต้มนะครับ จะได้เป็นซองการ์ดนะครับ2ซองนะครับของแพทสวนน้ำโจรสลัดนะฮะ แล้วรางวัลขั้นที่2ก็จะเป็นการ์ดระดับหายากนะครับ สีม่วงนะ การ์ดระดับหายากมากๆครับ สีม่วง2ใบนะครับฟรีๆเลยนะครับ เป็นกลางด้วยนะของเป็นกลาง สุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ก่อนสุดท้ายครับ อันดับรองสุดท้ายของ รางวัลจะเป็นการ์ด minion สีทองนะครับ อวตารของ HearthStone ฮะ ค่าไล่9ครับคำรามสู้ศึกเปิดซองการ์ดแบบมาตรฐานนะครับ1ซองครับ แล้วก็เล่นการ์ดทั้งหมดที่เปิดได้นะครับ อธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือ หลังจากที่เราเล่นการ์ดใบนี้นะครับ เราต้องมีพื้นที่ในมือเรานะฮะให้มีการ์ด ลงให้ได้ครับ5ใบนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดบนมือประมาณ9ใบแล้วเล่นในใบนี้ไปปุ๊บมันก็จะเปิดการ์ดไปแค่ใบเดียวนะครับ มันก็จะไม่คุ้มนั่นเอง ก็ระวังระวังกันด้วยครับสำหรับการเปิดการ์ด แล้วก็เป็นของรางวัลชิ้นใหญ่สุดก็จะเป็นนี่ครับ Rogue ครับเป็น skin ฮีโร่ของ Rogue นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใคร โอ้ผมก็แนะนำให้เล่นกิจกรรมไว้นะครับ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ skin ใครยังไม่มี skin ครับ คุณไม่ต้องไปซื้อนะครับ มันมีกิจกรรมแบบนี้นะครับเนี่ยให้เราเนี่ยมาเล่นนะครับ แล้วก็เอา skin เนี่ยไปใช้กันได้ครับ แบบฟรีๆเลย อันนี้ผมจะเปิดให้ดู skin ที่ผมได้มาฟรีนะ ของกิจกรรม แบบนี้แหละ ตามกิจกรรมตามฤดูกาลนะ มันรู้สึกว่าที่ผ่านมากิจกรรมก่อนหน้านี้มันจะได้ skin ฮีโร่มา2ตัวนะครับ นี่ก็คือ หนึ่งในนั้นนะครับ คือดูอิด นี่
ชมวิวในออกริมมาจะแย่แล้ว
เป็นการ์ดฮีโร่ของเฟลินนะฮะ ตัวนี้นะครับก็มันจะเป็นตัวละครที่ผ่านมาใน patch ไอ ที่มันมีการ์ดขุดค้นน่ะนั่นแหละ มันจะมีตัวนี้มา ตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ครับชาแมนนี่
พลังและ
ราชาพลังล้น
อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
นะครับ การ์ดเท่มากนะครับ แล้วก็นอกจากการ์ดเท่แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงพูดก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จาก การที่เปลี่ยน skin ฮีโร่นะฮะ นี่ครับของฟรีของฟรีนะครับ เข้ามาเล่นกันได้นะครับ กิจกรรมนี้จะอยู่อีกแค่ 18 วันนะครับ หลังจากที่ผมอัพคลิปไปแล้ว ถ้าเกิดใครไม่เห็นก็ น่าจะ เหลืออยู่แค่ประมาณ10 17 วัน 13 14 ชั่วโมงมั้งใครมาเห็นคลิปผมเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนั่นแหละ เรามาดู อีกอันหนึ่งนะ ขออนุญาต อันนี้เป็นข่าวที่ผมได้มาจาก ไอทวิตเตอร์ของ HearthStone นะฮะ เกี่ยวกับ patch ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็คือ patch นี้ นี่ patch นี้ มันจะมีการ์ดเวทมนต์นะครับ ที่เป็นประเภทสร้างยานอวกาศ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะ แต่ว่ามีข่าวมาว่า การ์ดเวทมนต์จะมีอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างอะไรสักอย่างที่เป็นพวกยานหรือเป็นอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับทำนองนั้น เป็นเวทมนต์รูปแบบใหม่นะฮะอาจจะมีพวก minion ด้วย แต่ว่าผมไม่รู้นะ แต่ที่ผมเห็นมีการ์ดเวทมนต์แล้ว อันนี้ข่าวนี้ก็ยังไม่ confirm นะครับ เพราะว่า มันเป็นแค่สิ่งที่ผมไปเห็นมานะจากในทวิต แล้วการ์ด ใบนี้เมื่อกี้ที่แล้วเราอธิบายแล้วนะ ใครเอาไปเล่นกับ deck อะไรได้บ้างครับเนี่ยผมว่าเล่นคุ้มที่สุดก็ต้องเป็น Paladin นะ แต่ก็ไม่ควรเอาไปเป็นการ์ดหลักในการเล่นนะครับ เพราะว่า เราไม่ควรมีการ์ดหลักแค่ใบเดียวนะ ถ้าเกิดจะเล่นแบบทั่วไปมันจั่วยากนะครับ บางทีเนี่ยเราเล่นไปจน เหลือการ์ดแค่3-4ใบแล้วมันยังไม่ขึ้นมือเราเลยนะ เราจะหวังพึ่งแค่มันใบเดียวไม่ได้ครับเราต้องเล่น deck ที่ มันพลิ้วไหวนะฮะไม่ว่าการอะไรขึ้นมือมาก็ต้องเล่นได้นะครับมีทั้งเคลียร์บอร์ดมีสูบชีวิตจู่โจมบุคลวงอะไรอย่างเงี้ยครับมีการ์ด ฮีโร่หรืออาวุธบ้างนะครับก็จะดีนะฮะเดี๋ยวมาเล่นแค่หวังพึ่งแค่ Legend ใบเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ขึ้นมือเรามาจริงครับดวงมาหมานะฮะ มันก็จะทำให้เราแพ้ไปโดยปริยายบางที deck เราเนี่ยเป็น deck ที่เก่งกว่าเขาด้วยนะครับแต่ว่าไอ้การ์ดสำคัญมันไม่ขึ้นมือมาเนี่ยโอ้โหแย่สุดๆไปเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการแจ้งเกี่ยวกับอีเวนต์เนาะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเราจะมา คลิปหน้าทำอะไรดีวะ ไม่รู้ยังหาคอนเทนต์ไม่ได้ไว้ ให้เป็นเรื่องของเวลา <laughs>